กลับมาสนามข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันต่อนะครับ นัดหมายผู้ช่วยศาสตราจารย์ Santi Kiranand กรรมการและเหรัญญิกพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับ มาคุยกันหน่อยเรื่องของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
น้ำมันดีเซลอย่างที่พี่โก้ว่านะฮะ ขึ้นไปแล้วนะครับ สอง บาทมีผลตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
นะครับ อี แปดสิบห้า ขึ้นไป หนึ่ง บาท ถูกไหมนะครับ แล้วก็นะ
ก็ปล่อยไหลแล้ว
ปล่อยไหลแล้วนะฮะ
ฮะ
ก๊าซหุงต้ม แอล พี จี นะครับ ก็ขึ้นนะครับ ก๊าซหุงต้มขยับจาก สามร้อยสี่สิบแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลนะฮะ จากเดือนเมษาขยับไปที่ สามร้อยสามสิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม แล้วก็เดือนมิถุนาจะไปที่ สามร้อยหกสิบสาม บาท
อืม
เออ นะฮะ จริงๆเนี่ยรัฐบาลเขาพยายามจะช่วยนะ เขาตรึงไว้เนี่ยเขาอุดหนุน จริงๆราคาจริงๆมัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อถัง
คือมันจะขึ้นจากสามสามสามเนี่ยขึ้นพฤษภามาสามสี่แปดแล้วมิถุนาไปสามหกสาม
อ่า สามหกสาม ครับ
นะฮะ
อืม
เราจะไปต่ออีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าแอล
อืม
พี จี เนี่ยรัฐบาลอุดหนุนอยู่เยอะนะ อุดหนุนอยู่ตั้งสิบเจ็ดบาทนะ
เยอะครับ อ่า
นะฮะถ้าคิดแล้วเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
แต่เนี้ยค่าไฟเรากำลังจะขึ้นนะค่าค่าไฟต่อหน่วยเนี่ย
อืม ครับ
จาก สามจุดเจ็ดแปด นี่พฤษภาขึ้นไปสี่บาทนะทำเป็นเล่นไป อันนี้ค่าไฟต่อหน่วยนะ
อืม ครับ
ไม่นับ เอฟ ที นะ เอฟ ที ก็จะขึ้นอีกนะ
อ๋อ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อค่าใช้จ่ายเราเนี่ยในแง่ของไอ้ค่าพวกเนี้ยที่เป็นเหมือนค่าใช้จ่ายผันแปรจากเอ่อค่าน้ำมันค่าไฟค่า เอฟ ที ค่าแก๊สเนี่ยมันขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็ดูถ้าจะไม่ลงง่ายๆเอาซะด้วย
อืม
เพราะว่าสงครามยูคงยูเครนนี่ก็ยืดเยื้อยาวนานดูอาการแล้ว นี่มาคุยกับอาจารย์สันติกันดีกว่า
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สันติครับ
สวัสดีครับ คุณโก้คุณหนุ่มท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ครับอ่าเห็นอาจารย์ทำพอดแคสต์เนี่ยก็ตอนแรกนี่ก็มาเน้นเรื่องเนี่ยนะฮะเอ่อแพงทั้งแผ่นดินเนี่ย
ครับ
แล้วก็อาจารย์จะดูเหมือนจะเน้นไปที่เอ่อราคาพลังงานว่ามันจะเป็นอะไรที่อยู่กับเราไปอีกนาน
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แบงก์ชาติมองว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันชั่วคราว มันไม่น่าจะใช่ใช่ไหม
อืม
เพราะว่ามันเป็น
ครับ
cost push อะเนาะอืม
ใช่ครับ
อืม
คือคืออย่างนี้ฮะที่ที่ผมกังวลใจเรื่องนี้มากๆเนี่ยนะครับอย่างที่คุณโก้พูดไปเบรกก่อนนะฮะว่า
ครับ
อืม
ตอนเนี้ยยังอาจจะไม่ได้รู้สึกเพราะว่าข้าวแกงข้างถนนเนี่ยขึ้นไปรอดักหน้าไว้ละ
อืม
อืม
แต่เดี๋ยวพอสิ้นเดือนนี้เนี่ย
ฮะ
พวกไอ้บินต่างๆมาเนี่ยก็จะหงายตึงกันละ
อืม อืม
เพราะว่าไอ้สิ่งที่ซ่อนอยู่ทั้งหลายโดยที่เราไม่ทันคิดเนี่ยมันมาพร้อมกันหมดเลย
<chuckles> ฮะ อ๋อ
นะฮะ
อืม
อ๋อ
คนคนระดับกลางขึ้นไปจนถึงข้างบนเนี่ยผมยังห่วงน้อยหน่อย
อืม
แต่คนกลางลงล่างเนี่ย
อืม
คำถามก็คือว่าเขาจะอยู่อย่างไร
อืม
อืม
เพราะว่ามันมี research จำนวนไม่น้อยนะครับที่จะเห็นว่า
ฮะ
คนกลางลงล่างเนี่ย ทุกวันนี้เอาเอาแค่ไอ้พวกที่กระทบจากราคาน้ำมันเช่นค่าขนส่งอะไรเนี่ย
อืม
ครับ
เงินที่อยู่ในกระเป๋าเขาเนี่ยมันหมดไปครึ่งหนึ่งกับ
ฮะ
เรื่องการเดินทางโลจิสติกเหล่านี้ละ
อืม
เกินครึ่งด้วยซ้ำบางคน
อืม
แล้วพอสินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นไปอีกเนี่ย
อืม
แปลว่าเดิมที่เขากินข้าวได้จานหนึ่งเขาจะเหลือแค่ครึ่งจานหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะไม่มีกิน
อื้อ
อัน
อืม
ฮือ
นี้นะครับที่ที่น่ากังวลใจมาก
อืม อืม
อืมๆ
ทีนี้เมื่อเมื่อเราฟัง
ยังไม่นับค่าฟงค่าไฟอีกเนาะค่าไฟค่าแก๊สอีกเอออืม
ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำยังไม่มานะฮะยังไม่ได้ยังไม่ได้พูด
อืม
ครับ
อืม
แต่ค่าไฟเนี่ยมาละ
อืม
นะครับ
อืม อืม ๆ
แล้วถ้าใครไปอ่าน research ของกรุงศรีซึ่งก็พรรคพวกกันนะครับอาจารย์สมประวิณก่อนหน้านี้ตอนนี้ไปอยู่ เอส ซี บี แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ฮะ
แล้วผมกับอาจารย์สมประวิณก็คุยกันมาตลอดว่าเวลาพูดเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยแบงก์ชาติพูดแบบปูพรมหมดเลยทั้งประเทศเพราะเป็นหน้าที่
อืม
อืม
ของเขา
อืม
แต่ว่าแบงก์ชาติไม่ได้ชี้ไปชัดเนี่ยนะครับว่าผลกระทบกับ
ต่อแต่ละกลุ่มใช่ไหมอืม
กลุ่มคนแต่ละกลุ่มเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืม
กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยไม่ว่าจะเงินเฟ้อเป็นชั่วคราวหรือว่าจะขึ้นอีกนิดหน่อยเนี่ยมันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายอะครับเขาจะอยู่ไม่ได้
อืม อืม อืม
อันนี้คือประเด็นครับ
อืม
อืม
อือฮึ
เพราะเพราะตอนนี้ถ้าดูตัวเลขล่าสุดเงินเฟ้อมันไปห้ากว่าแล้วนะ
ใช่
ซึ่งซึ่งเราไม่เคยเห็นนะประเทศไทยเงินเฟ้อขึ้นมาขนาดนี้หลายสิบปีแล้วนะ
ครับ
เนาะ อื
นะฮะ
ใช่
ม ๆ ๆ
อืม
คุณคุณก็จำได้ไหมครับก่อนที่มันจะมีวิกฤตทางการเมืองตอนหลังเลือกตั้งใหม่ๆอะไรนั่นนะฮะ
ฮะ
เงินเฟ้อมันประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้มันฟาดเข้าไปประมาณใกล้ๆห้า
ฮะ
ที่รายงานมาล่าสุดโดยแบงก์ชาติเนี่ยบอกว่ามันประมาณ สาม สามจุดสองสาม ใช่ไหมครับซึ่งหลุดกรอบนะฮะ
อืม
เพราะกรอบเนี่ยกรอบกำหนดไว้ประมาณหนึ่งถึงสาม
อืม
แล้วหลังจากนั้นจะเห็นว่าพอมันหลุดกรอบไปเนี่ยแบงก์ชาติก็บอกว่าจะส่งหนังสือถึงคลังผมก็ไปพยายามไล่ตามว่าไอ้การส่งหนังสือไปถึงคลังเนี่ยส่งทำไมอ๋อไปเจอว่ามันเป็นข้อตกลงตั้งแต่
อืม
ว่าถ้าเมื่อไหร่เกินกรอบ
สมัยคุณชายอุ๋ย
อืม
อืม
ก็ไปเป็นข้อตกลงกันระหว่างคลังกับแบงก์ชาตินั่นเองครับว่าเมื่อไหร่หลุดกรอบเนี่ยแบงก์ชาติก็จะรายงานคลัง
อ๋อ
แต่ไม่ได้พูดกันไว้ว่า
อืม
แล้วแล้วจะทำยังไง
ครับ อืมอืมอืม
แค่นั้นนะครับ
อื
ก็แปลกๆดีเหมือนกันครับ
ม ๆ ๆ
อืม
<chuckles> อือ ๆ
อืม แล้วอย่างที่อาจารย์ว่านะก็กลุ่มเปราะบางเนี่ยมันก็จะกระทบมากที่สุดอะเวลาเงินเฟ้อมันขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ อืมแล้วก็ลักษณะมันก็ก็เรียกอะไรจนแล้วจะยิ่งจนตรอกอะตอนเนี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งหัวใจสำคัญถ้าเราไปดูต้นเหตุตอนนี้มันก็มาจากไอ้พลังงานเนี่ย
ใช่
แต่เนี้ยในแง่ของพลังงานเนี่ยอาจารย์ก็มาพูดถึงประเด็นเรื่องไอ้โครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ย ซึ่งผมก็พูดเสมอในรายการผมเนี่ยว่า
ครับ
เอ๊ะผมไม่เข้าใจว่าหลาย ๆ เรื่องนี้ทำไม คือจริงๆเนี่ยนะอาจารย์ เอาเราเราย้อนกลับถอยกลับไปที่วัตถุประสงค์ของการมีกองทุน น้ำมันก่อนนะ คือมันเหมือนกับว่าอ่ะช่วงราคาถูกก็เก็บเพื่อเป็น
ครับ
buffer ไว้ว่าเวลาราคาแพงจะได้เอา buffer ก้อนนี้มาช่วยไม่ให้ราคามันสูงเกินไป
ใช่ครับ
นั่นคือวัตถุประสงค์นะ
อืม จะของกองทุนเนาะ
ครับ
ฮะแต่ตอนเนี้ยมันล่มไปหมดแล้ว
อืมอืม
เพราะว่า
ใช่
มันไม่เหลือแล้วไอ้กองทุนเนี้ยแล้วมันต้อง
อืม
ติดลบไปหกหมื่นกว่าล้านนะ
กู้มาแล้วอ่ะ
ใช่
ครับ
อ่ามันติดลบไปหกหมื่นกว่าล้านต้องกู้สี่หมื่นล้านมาแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ผมว่ามันอาจจะต้องถึงเวลาไหมอาจารย์ว่าเฮ้ยเรามานั่งคิดว่าในเมื่อวัตถุประสงค์ของกองทุนมันล่มสลายไปแล้วเราเลิกมีกองทุนไปเลยไหม
ครับ ครับ คือคือคุณโก้ผมผมผมเดี๋ยวนี้เรียนตามตรงว่าผมพูดเรื่องนี้ไม่ถนัดปากเหมือนกับไม่มีหมวก
ครับ
ฮะ
สวมหัว
อืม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 
ฮะ
เพราะว่าพอผมสวมสวมหมวกของพรรคการเมืองแล้วเนี่ย
ครับ
พูดแล้วน้ำหนักมันหาย
อ๋
อืม
ใช่ไหมครับ
อ อืม
เอาในฐานะนักเศรษฐศาสตร์
แต่ว่า
เออ
คือมันอย่างที่คุณโก้พูดนะครับว่าโครงสร้างเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่บิดเบือนมายาวนานแล้ว
ฮะ
อืม
เริ่มตั้งแต่ไอ้ค่าราคาเนื้อน้ำมัน
ฮะ
หน้าโรงกลั่นครับ
อ่า
ทำไมยังต้องไปอ้างที่สิงคโปร์
ต้องไปอิงสิงคโปร์อ่า
เหตุผลแต่เดิมเนี่ยที่ผมพูดไปในพอดแคสต์เนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนเรามีโรงกลั่นโรงเดียว
อ่า
แล้วมันกลั่นไม่พอใช้ในประเทศ
อืม
อ่า
อืม
เราต้องนำข้าวมาจากสิงคโปร์
มันก็ต้องนำน้ำมันสำเร็จรูปเข้า
อ่า
ครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันมันมีทั้งค่าเนื้อน้ำมันค่าขนส่ง
ค่าขนส่งอืม
แล้วก็ไอ้ค่าสูญเสียระหว่างทางเป็นต้น
อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าพอกลั่นในประเทศแล้วเนี่ยตอนนี้เรามีหกโรง
อืม
เกินเกินใช้ในประเทศนะครับส่งออกได้ด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ควรส่งออกหรอกเพราะว่าเราต้องนำน้ำมันดิบเข้านะฮะ
ฮะ ฮะ อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่ออยู่ในประเทศเนี่ยไอ้การไปอ้างอิงแล้วถ้าสมมุติยังไปบวกพวกค่าเฟรทค่าสูญเสียอีกเนี่ย
ค่าขนส่งอีกอ่าอ่า
มันบวกไปทำไมครับ
อืม
นั่นอันที่หนึ่ง
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วอันที่สองเนี่ยโรงกลั่นของเราใหม่กว่านะครับ
ฮะ
performance หรือว่า efficiency ประสิทธิภาพในการกลั่นเนี่ย
อืม
เราต้องดีกว่า
อืมอืม
อืม
เอาสองเรื่องบวกเข้าไปเนี่ยราคาเนื้อน้ำมันก็ไม่น่าจะแพงขนาดอย่างที่อ้างอิงกับสิงคโปร์ที่
อืม
อืม
พูดแบบคนไม่รู้ว่าต้นทุนจริงๆเป็นเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ครับ
บวกมาอีกบวกภาษีสรรพสามิตเนี่ยผมนั่งเปิดตารางของสนผเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ภาษีสรรพสามิตเนี่ยตั้งแต่ถูกสุดคือ อี แปดสิบห้า เนี่ยนะฮะ
อืม
เก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์
อืมศูนย์ศูนย์จุดเก้าเจ็ดอ่า
เอ่ออีสิบ อี สิบ เนี่ยเกือบหกบาทห้าบาทแปดสิบห้า
ฮะ ฮะ
อืม
นะฮะอ่ะดีเซลดีเซลอาจจะถูกหน่อย
ตอนนี้เขาลดลงมาก็เหลือสามบาทยี่สิบ
นะครับ แต่ถูกก็สามบาทกว่านะครับ
ใช่
อืมครับ
อันนี้คือภาษี
อืม
ไปดูอีกช่องหนึ่งค่าการตลาดครับ
อืม
ค่าการตลาดเนี่ยของพวกดีเซลก็ประมาณแปดสิบสามตังค์
อืม
นะฮะของแก๊สโซลีนเนี่ยนะครับก็เบนซินเนี่ยนะฮะประมาณ เอ่อสักบาทกว่าๆเกือบสองบาท
ฮะ
จนถึง อี แปดห้า เนี่ย
หกบาทกว่า
หกบาทห้าสิบ
อืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สองอันเนี่ยอย่างน้อยที่สุดปรับชั่วคราวได้ไหม
อืม
ถ้าปรับชั่วคราวเนี่ยนะครับมันก็ได้กลับมาหลายบาทอยู่
ฮะ
แต่คนที่ถูกกระทบโดยเฉพาะค่าการตลาด ก็คือพวก คนขายน้ำมัน
ผู้ค้าน้ำมันอืม
อืม
ผมก็กลับไปดูอีกว่า อย่างปตท.เป็นเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับปตท.กำไรปีที่แล้วเนี่ย
แสนล้าน
แสนกว่าล้าน
<laughs>
โอ อาร์ เนี่ยกำไรปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
สี่ห้าหมื่นล้าน
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเผื่อไปปรับไอ้โครงสร้างเหล่านี้ไปลดค่าการตลาด
ฮะ
แล้วก็ภาษีสรรพสามิต
ฮะ
ลง
ฮะ
ได้หลายบาทอยู่นะฮะ
อืม
อืม
ผมนั่งคุยกับอาจารย์อุตมะเนี่ยว่าอาจารย์ทำไมภาษีสรรพสามิตในฐานะที่อาจารย์เคยอยู่คลังเนี่ย
อืม
เขาไม่กล้าปรับลงฮะเขาจะไปกู้เข้ามากองทุนทำไม
เออมันเหมือนกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาเนาะมาเสียดอกเบี้ย
อืม เออ
อาจารย์อุดบอกว่า
ทำไม เออ
อืม คุณอุตตมะว่ายังไงครับ
ใช่ฮะ อาจารย์อุดอาจารย์อุดตอบตอบให้ผมฟังแล้วผมแบบ
อืม
แทบแทบจะล้มลงไปอยู่กับพื้นอาจารย์อุดบอกว่าอาจารย์ถ้ามันไม่ใช่คนที่อยู่ในพรรคเดียวกันอย่างแต่ก่อนผมกับสนเนี่ย
อืมอืม อืม
คือพลังงานกับคลังเนี่ย
อืม
มันไม่พูดกัน
อื
อ๋อ
ม อืม
อ๋อ
ทางใครทางมัน
อืม
แล้ว
อืม
ซดซดเกาเหลากันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็แต่ละคนก็โยน
ไม่คือไม่ยุ่งกัน
อาจารย์
ใช่
อ๋อไม่ยุ่งกันอืม
ไม่ยุ่งกัน
ครับ
อืมอืมอืม
คือฟังแล้วเข้าใจครับ
คือพลังงานจะไปบอกให้คลังบอกลดสรรพสามิตสรรพสามิตบอกไอ้เงินกู <laughs> ต้องหาอะไร
อ๋อ
ใช่
ได้ไงเออเออเออ
อ่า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 อืมอืม
เออ
อืมอืม
ใช่
ครับ
เออเออ
คือฟังแล้วมันเศร้าใจว่าประเทศไทยตกลง เอ๊ะรัฐบาลรัฐบาล
อืม
อืม
เราทำอะไรอยู่
เออเนอะ
อืม
แล้วผมผมลองมานั่งนึกเล่นๆนะผมก็เปิดโครงสร้างเหมือนอาจารย์บ่อยนะผมก็มานั่งดูเอ๊ะไอ้ X Refinery ตอนนี้เนี่ยนะอ่ะผมยกตัวอย่างรูปธรรมนะราคาดีเซลเนี่ยอยู่สามสิบสี่บาทห้าสิบเอ็ด
ครับ
สามสี่นะ
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราบอกให้เลิกคิดถึงเรื่องกองทุน
อืม
แล้วลงภาษีสรรพสามิตซึ่งตอนนี้เก็บอยู่สามบาทยี่สิบเนี่ยนะ
ครับ
ถอดสรรพสามิตออกไปเนี่ยเท่ากับราคา X Refinery ก็จะอยู่ที่สามสิบสี่บาทเหมือนเดิมถูกไหมฮะ
ใช
แล้วก็แทนที่เดิมกองทุนต้องชดเชยอยู่ตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยสิบบาทกว่าแล้วก็ต้องไปกู้เนี่ย
่
แล้วถ้าเรามาคิดว่าไอ้ที่คุยกันอยู่ตอนนี้บอกว่าคนละครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมุติว่า
ครับ
กองทุนเนี่ย สลายกองทุนไปแต่หางบก้อนหนึ่งกู้มาแล้วเอา มาช่วยห้าบาทเนี่ยเท่ากับราคากลับไปลงที่ไปสามสิบบาทนะคุณพี่หนุ่ม
อืมใช่
ใช่
นึกออกปะ
นึกออกครับ
ใช่ครับ
เออก็แค่นั้นเองแล้วส่วนว่าจะไปลดค่าการตลาดค่าอะไรว่าไปแล้วยังไม่นับว่าไอ้ X Refinery สามสิบสี่บาทที่ที่อยู่มาตอนเนี้ย มันมีการไปผสมไอ้เจ้าไบโอดีเซลที่ ห้าสิบหก บาทนะ
อืม
ซึ่งผมก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าไบโอดีเซลปาล์มน้ำมันเนี่ย ตอนนี้อินโดห้ามส่งออก
ครับ อา
มาเลบอกงดใช้ไบโอดีเซลผสมน้ำมัน
อา ครับ
แต่ประเทศไทยยังตะบี้ตะบันผสมอยู่
ยังซื้อของแพงมาผสม
เออ
ของถูก
คือ
ซึ่งมันไม่มีตรรกะเลยอ่ะ
อันนี้ก็ตลก
เออ ๆ
เออ
อาจารย์ อาจารย์สันติว่ายังไงประเด็นนี้
อันนี้ผมก็รู้สึกว่าตลก
ครับ
คุณโก้คุณหนุ่มเดินไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยวันนี้นะครับราคาน้ำมันปาล์มปาล์ม
อืม
ปาล์มโอเออ
olein เนี่ย ที่เป็น cooking oil
ฮะ
ครับ
คนละจะเจ็ดสิบบาทแล้วนะครับ
จะเจ็ดสิบแล้วเออ
อืม อาแล้วก็เขาจำกัดการซื้อด้วยนะอาจารย์นะ
ก่อนหน้านั้นไอ้ตอน
ห้าม ห้าม
จำกัดการซื้อครับ
เออ ห้ามเกินคนละ สอง ขวดเนี่ย อืม
เมื่อสักสิบปีที่แล้วคุณหนุ่มจำได้ไหมครับว่ามันก็เกิดวิกฤตไอ้ขาดไอ้
ครับ
cooking oil ไอ้น้ำมันปาล์มเหมือนกัน
อืม ๆ ครับ
เออ
นะครับไอ้ตอนนั้นก็วิ่งหาซื้อกันแทบตายแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับคือไม่ถึงสี่สิบบาทนะครับ
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ฟาดไปเจ็ดสิบ
อืม
อืม
แล้วอะไรจะเกิดขึ้นฮะแล้วยังอุตส่าห์จะเอาไปผสมในน้ำมันเชื้อเพลิงอีก
อืม
อืม
อินโดที่ห้ามส่งออกเนี่ยห้ามส่งออกไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ซี พี โอ นะฮะคือไม่ใช่ crude palm oil
ครับ
ฮะ
อืม
แต่ว่าห้ามส่งออกไอ้น้ำมันที่มันสำเร็จรูป
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยก็มีนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกถ้าเผื่อห้ามส่งแค่น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันก็คงไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่แต่ถ้าห้ามส่ง
อืม
crude palm crude palm oil เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องหนัก
อืม
นะแต่ทั้งมาเลทั้งอินโดเขาเลิกผสม
อืม
อืม
ในไบโอดีเซล
อืม
เราก็ยังมีอยู่อย่างนั้นนะครับ
ฮะ ประหลาดเนอะ
ซึ่งตอนตอนที่ทำไอ้เรื่องไบโอดีเซลเนี่ยถ้าจำได้
ครับ
มันคือพยายามทำขึ้นมาเพื่อพยุงให้
ตอนนั้นน้ำมันแพง
ราคา ผลปาล์ม
อืมอืม
อืม
ๆ
ทำให้ราคาปาล์มเนี่ยมันขึ้น
ครับ
อ่า
ตอนนี้ราคาปาล์มเนี่ยมันขึ้นไปจนชาวสวนปาล์มชาวสวนปาล์มเองก็ไม่เท่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าโรงหีบ
อืม
ที่ที่มีความสุข
อืม
อืม
ครับ
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
อืมๆ
เพราะฉะนั้นไอ้กลไกเหล่านี้เนี่ยคือผมคิดว่าเวลามันแก้ไขมันต้องแก้ไขทั้งระบบ
ฮะ
ไม่ใช่มานั่งบ่นบอกว่าเอ่อประชาชนต้องประหยัดประชาชนต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มัน
อืม อืม
เอาแล้วเอาแล้วคนที่มีอำนาจไม่ทำอะไรเลยเหรอครับ
อืม อืม ก็เป็น
คือผมผมคิดว่าประชาชนเนี่ย
ฮะ
เรายอมรับสภาพอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
ครับ
แต่คนที่มีอำนาจหรือในหน้าที่เนี่ยแย่สุดเลยเนี่ยต้องสื่อสาร
อืม
ว่ากำลังทำอะไรอยู่
อืม
สำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ฮะ
ผมว่านั้นน่ะจะลดไอ้ความสงสัย
ฮะ
คือผมว่าที่คุณโก้พูดเนี่ยที่ผมพูดไม่ใช่เราแค่สองคนพูดนะครับ
อืม ครับ
ฮะ
มีคนพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย แต่ไม่มีใครออกมาตอบ
แต่มันไม่มันมันมันไม่ได้ไม่มีคำตอบเออใช่
ใช่
อ่าอย่างยกตัวอย่างเบนซินเนี่ยนะ
อืม
ราคา ex refinery เฉลี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดบาทเอง
นะ
ใช่
แต่เรามา
ครับ
เรามาโดนสรรพสามิตห้าบาทกว่าห้าบาทแปดสิบเกือบหกบาทนะ
อืม ครับ
แล้วก็โดนเอ่อเก็บไอ้ไอ้เจ้ากองทุนสำหรับบางตัวนะอีกประมาณบาทกว่านะ
ครับ
อื้อฮือ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็โดนค่าการตลาดอยู่บาทแปดสิบสองบาทนะ
ครับ
ครับ
แล้วทุกวันนี้เราเลยต้องมาเติมที่สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบบาทเนี่ย
ครับ
อื
ตลกไหมอ่ะ
ม ๆ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับก่อนที่
ครับ
อี ยี่สิบ จะขึ้นไปสามสิบแปดบาทอ่าห้าสิบสี่สตางค์ขึ้น
ฮะ
อืม
ไปแปดสิบสตางค์นะ
ฮะ
เย็นนั้นเนี่ยพอผมเห็นว่าราคาจะขึ้นนะครับผมเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมต้องรีบออกไปเติมให้เต็มถังทิ้งไว้
ไปเติมให้เต็มอ่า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 
อ๋อ อืม ๆ ๆ
อ่า
คือมันจะยังไงก็ไม่รู้แต่มันเป็นผลทางจิตวิทยาครับว่า
ฮะ
ครับ
เฮ้ยอยู่ดีหายไปลิตรละแปดสิบตังค์ที่เราต้องจ่ายเพิ่มอีกแล้ว
ฮะ
อืม
ครับ
อืม
อื
อืมแล้วเราทำยังไงดีอาจารย์เราก็แหมผมก็บ่นมาจะเนี่ยครึ่งปีแล้วมั้งเรื่องเนี้ย
มๆๆนะครับ อืม นะฮะ
ผมก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังสารวนอยู่ไม่ค่อยอยากลดสรรพสามิตนะ แล้วก็เอ่อไอ้ไบโอดีเซลเอทานอลก็ยังเติมก็อยู่นั่นแหละก็ผสมกันอยู่นั่นแหละไอ้ค่าโรงกลั่นที่อาจารย์พูดถึงสิงคโปร์เนี่ยก็ไม่เลิก
อืม อืม ก็มีข้อเสนอเยอะแยะ แต่ว่าดูเหมือนจะไม่มีการสนองเลย
สี่เรื่องที่เขาพูดกันเนี่ย
ใช่
พูดเหมือนกันหมดนะ
อืม
ฝ่ายอื่นนะฝ่ายอื่นตั้งแต่
ครับ
ครับๆอา
ทรัคพาวเวอร์นักวิชาการผมเองอาจารย์เอง
อา อา อา
พูดสี่เรื่องนี้เหมือนกันหมดอะ
ครับ
แต่รัฐบาลไม่เคยดูตัวนี้สักที
อืม
แปลกเนาะ
คือคือไม่ผมผมไม่ทราบจริงๆว่าเขาคิดอะไร
อืม
อืม
มันถึงเป็นปรากฏการณ์เวทีประกวดนางงามของนวัดเนี่ยครับ
อ๋อ
<laughs>
คือมัน
มันมัน มัน มันสอดคล้องกันเหรอ อาจารย์สันติ
มันไม่หรอกครับคือมีมีคนส่ง
<chuckles>
TikTok มาให้ผมดูเหมือนกันผมดูแล้วผมก็ถามกลับไปบอกเฮ้ยตกลงนี่มันเวทีประกวดนางงามหรือว่ามันม็อบสามนิ้ววะ
เออๆ <chuckles> อา ๆ
เออ
มันมันมันก็แปลกๆเพียงแต่ว่าเขามาในช่วงที่มาตอกย้ำอะครับว่า
ๆอา ครับ อืม
อืม
เอ๊ะ ถ้าคือถ้าเราไม่รู้เบื้องหลังของไอ้เวทีนี้นะครับมันก็จะ
ครับ
อืมอืม
กลายเป็นการตอกย้ำให้เกิดความแตกแยกกันขึ้นไปอีก
อื
อืมอืม
นะฮะว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยหรือ
ม ๆ ๆ
อืม
อืม อืม ๆ
สิ่งที่ผมว่าสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังให้ราคา น้ำมันมันลงแบบฮุบฮาบนะฮะ
ครับ
อืม
ผมไม่ได้คาดหวังให้ราคามาม่าไม่ขึ้นนะครับ
อืม
อืม
แต่ผมคาดหวังว่าผู้บริหารเนี่ยจะออกมาอธิบาย ว่าอะไรเกิดขึ้น
อืม
อืม
แล้วคาดการณ์ว่าไอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย มันจะยาวไปแค่ไหนหรือมันมีปัจจัยอะไรบ้าง
อืม อืม
ที่ควบคุมไม่ได้
อืม
ตอนนี้พวกเราเดากันเองครับว่าเป็นเรื่องของยูเครนกับรัสเซีย
อืม
อืม
ทั้งทั้งที่มันไม่แค่มันไม่ใช่แค่ยูเครนกับรัสเซียครับ
มันอาจจะมีปัจจัยอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ผมคิดว่ามันยังมีปัจจัยอื่นอีกนะครับ
อืม ครับ
ที่พอไม่อธิบายปุ๊บก็ทำให้เราคิดไปต่างๆนานาครับเอ๊ะหรือว่าเขายังกังวลใจเรื่องนายกสำรอง หรือว่าเอ่อยังคุยกันไม่จบก็เลยไม่มีอารมณ์มาคุยกันเรื่องอื่น
<chuckles> อืม
อื
ที่มันเป็นเรื่องของ
เออ
ม
ประชาชน
เอ๊ะ
อะไร
อืม
พอพออาจารย์สันติพูดประเด็นเนี้ย
แบบนี้ครับ
ผมทำให้ผมนึกถึงเรื่องครม.เศรษฐกิจ เอ๊ะ ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเนาะ
คือคือผมเรียนอย่างนี้ฮะคุณหนุ่ม
ครับ
ผมเคยถามอาจารย์สมคิด
อา
ตั้งแต่ตอนที่ผมยังเป็นสสนะครับว่าอาจารย์
ครับ
ทำไมทำไมอาจารย์ไม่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 ได้ทำหน้าที่เป็น
อืม
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ครับ
ผมโดนดุครับสันติไปนอนที่ไหนไปไปหลับที่ไหนมา ผมไม่ใช่หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
<laughs>
อืม
อืม
ผมเป็นรองนายกเท่านั้นผมไม่ใช่รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจไม่ใช่รองนายกที่เป็นหัวหน้าทีม
ครับ
อืม
ผมเป็นแค่รองนายกหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคือท่านนายก
อืม อื
อืม
ม ๆ ๆๆนะ
อ่าถึงถึงบางอ้อ
อื
โอ้โฮ
ม
นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ย ที่ที่เราเรียกท่านว่าเป็นรองนายก
อืม ท่านท่านรองนายก ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยนะครับ
เอ่อหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ย
เราเข้าใจว่าดูแลเศรษฐกิจอ่า
ครับ อืม
ไม่แน่ใจ
อ๋ออืมอืม
อ๋อ เออ ๆ ๆ ๆ
อันนี้ผมผมพูดถึงตอนอาจารย์สมคิดนะครับ
อืม ฮะ
ครับ
แต่ว่าของคุณสุพัฒนพงษ์ผมไม่ทราบ
อืมแต่ว่าจริงๆนะอาจารย์สุดท้ายแล้วพอดีเวลาจะหมด
อืม อือๆ
คือผมว่าถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้
ครับ
ผมว่าลำบากนะไปต่อยากมาก
อืม มันวนแล้วนะ
อืม
มันมันกลับมาที่รัฐบาล อืม
คือคือผมผมผมคิดเหมือนคุณโก้แหละเพียงแต่ว่า เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นเป็นทางภาคเอกชนนะใช่ไหมครับ
อืมอืม
ครับ
เราเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก
อืม
แต่ว่าผู้มีอำนาจผมว่าเขาคงไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาคงคิดเพียงเขาคงคิดตอนนี้เนี่ย ว่าลำดับความสำคัญสุดคือ เขาจะยังอยู่ทำงานโดยที่ ไม่เกิดเหตุ
อืม
ไม่เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเนี่ยยังไง
อื
อืมอืมคือไปมองทาง
มอืม
มันก็เลยจัดลำดับความสำคัญของปัญหาไม่เหมือนกัน
การเมืองมากกว่า
อื
อืมอืมอืม
ม ๆ ๆ ๆ นะครับ อะ
แต่มันต้องมีละประชาชนเป็นหลังพิง
เนาะ
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
อืมอืม
ครับ
นะครับ
อืม
ถูกต้องครับ
อะนะ
ครับ
ครับ เว เวลาหมดนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนนะ
ครับผม
เดี๋ยวไว้ชวนมาคุยบ่อยๆเรื่องเศรษฐกิจอิงการเมืองนี่แหละเออเออ
ครับอาจจะ เออ นะครับอะวันนี้ขอบ
ยินดีครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ครับครับสวัสดี
ครับ
ผม
ครับ
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ Santi Kiranand นะฮะ กรรมการและเหรัญญิกพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับ คุยกันในเรื่องเศรษฐกิจนะฮะ สำคัญที่สุดเลยล่ะตอนนี้
ครับ
นะครับ เวลาหมดนะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ลากันไปตรงนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนามข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับรัชพล ลาวานิชและพัฒพงษ์สำเนียงสนอ
ทันโลก ทันข่าว โดยศูนย์ข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง กองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับ มาพบกับข่าวต้นชั่วโมงในช่วงเวลานี้นะครับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้มีการจับมือกับธนาคารไทยพาณิชย์และ Good Doctor Technology แห่งประเทศไทย ดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สีเขียว ด้วยระบบการแพทย์
กระป๋องเขียว อร่อยเข้มเต็มเหนียว สดชื่น แล้วลุยต่อ